เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับว่ารถ ยาริส Hatchback นะครับสี monotone กับสี two-tone นะครับต่างกันยังไงครับไปดูกันครับเราจะเรียกว่าสี monotone นะครับชื่อสีของเขาสีเทาอันนี้เป็นสีเงินอันนี้เป็นสี Metal Stream นะครับรหัส 1K0 สี monotone ก็คือหลังคาเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับรถหมดเลย นะครับเป็นสีเดียวกับรถหมดเลย ยกเว้นพวกตกแต่งด้านข้างพวกนี้นะครับจะเป็นสีดำเพราะว่าให้มันดูแตกต่างหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูสี two-tone กันเราจะมาดูสี two-tone บ้างนะครับสี two-tone เนี่ยก็จะเป็นหลังคาจะเป็นสีดำนะครับจะสังเกตเห็นว่าบางท่านถามมาว่าติดสติ๊กเกอร์หรือพ่นสีอาจารย์คือ confirm ว่าเป็นการพ่นสีนะครับสีดำนี่จะเป็นสีเดียวกับพวกอัลพาร์ดนะครับรถตู้อัลพาร์ดนะครับเป็นดำสนิทเลยนะครับนี่ครับก็จะเล่นเนี่ยตัดสีมาตั้งแต่ขอบตรงเสา A ทางฝั่งนี้นะครับไล่มาจนถึงชายหลังคาด้านหลังนะครับสีดำถ้าเป็นตัวยาริสแฮชแบ็กตัวนี้นะครับเราก็จะเพิ่ม 5,000 บาทครับ สำหรับสี two-tone นะครับที่เป็นหลังคาดำนะครับ